เอาละเรานักรบผู้กล้า พวกเราต้องไปจัดการพวก skibidi กัน ดูเราเตรียมกระบองไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่คือดาบไม้ของพวกเรา นี่ฝึกตีกัน เออตีเลย ฝึกตีเจ้า skibidi นะครับ แต่ว่าเราจะเอาคาเมราไปช่วยดีกว่า กดพูดคุยนะครับ ยอมรับ แล้วก็จะได้ทหารกล้องมานะครับ เป็นยังไงเดินตามแล้ว มาคุยกับเจ้านกน้อยตัวนี้ก่อน พูดคุย อ่า เราอะไรกดยอมรับ แล้วก็ลุยกันเลยปืบมาแล้ว นี่เจอ skibidi นะครับหลบไป ฉันมาแล้ว นี่แด่นี่แด่นี่แด่อ๋อ level up เป็นเลเวลสองแล้วนะครับ โอ้โห แต่ดาบไม้ของเรายังไม่รุนแรงพอ ไม่เป็นไร มีเราคาเมล่ามาช่วยอยู่ เจอ skibidi ตัวใหญ่ เฮ้ย มีอัปเกรดด้วยเหรอ อัปเกรดโจมตี ตอนนี้เพชรเรามีสามสิบห้าโจมตีแรงไหมอ่ะโจมตีแรงไปอีก น่าจะแรงขึ้นแต่ว่าเลือดเราเหลือสิบแปดเติมเลือดยังไงทุกคนดูสินี่แหละนี่แหละ level up level สี่แล้วฮึบตี เอาเมื่อกี้พลาดนะครับ ได้ไม่กี่ wave เอง อัปเกรดหน่อย เราเอาเลือดมาปึ๊บเลือดต้องเยอะขึ้น มีให้สุ่มด้วยเหรอ อันนี้ห้าสิบ อันนี้ โอ้โหสองร้อยสามสิบเก้า Robux โอ้แพงสุดๆ เยี่ยมมาก คุณทำภารกิจสำเร็จ กาชานะครับ ลองสุ่มดู เจอดูซิว่าจะได้ของแบบ rare item ไหมเอาโอ้โหโอ้เราอยากได้อันนี้สีแดงอ่ะอัญมณีไม่พอนะครับ ต้องใช้เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบใช่ปะเราต้องไปปั๊มใหม่นะครับ นี่คืออะไรอ่ะอนุสาวรีย์ฮีโร่โอ้ก็จะมีฮีโร่ต่างๆ มี wizard ด้วย shaman paladin โอ้โห สามารถเรียกเขามาช่วยหรือว่าอะไรเนี่ย เก็บไว้ก่อนละกัน เราไปบู๊ต่อดีกว่า มาเลยเจ้าพวก skibidi นี่แดนี่แดนี่แดเอาไป ชึบชึบชึบดูซิว่าเราจะไปได้ถึงไหน ตีตีตีขออัปเกรดความแรงก่อนเลเวลสี่แล้วนะครับ ความแรงของเรา wave ที่หกแล้ว ดูซิว่าจะถึง wave ที่สิบไหม มีแกรนนี่คอยช่วยอยู่ แกรนนี่ระวังนะ มา wave ที่เจ็ดนี่เลือดอยู่ที่ยี่สิบสี่ไม่แกรนนี่ฉันจะไม่รอดแล้ว ลากาจะตาตะปิโดโอ้เรียบร้อยอ่ะได้เวลาสุ่มดาบใหม่แล้วจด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 เออได้โลหานได้แบบตำนานนะครับอ่าอันนี้ได้ดาบแบบธรรมดาจุดฟืบดูดาบสินี่สีเหลืองแรงกว่าเอาสีเหลืองใส่เข้าไปก่อนนะครับเรียบร้อยได้ดาบมาใหม่แล้วแรงกว่าเดิมแน่ๆแล้วก็ทักษะนะครับเราสามารถ rebirth ได้อ๋อนี่ไงได้มาหนึ่งแต้มนะครับอันไหนดีกว่าโจมตีหนึ่งครั้งจัดการ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีศัตรูเก้าครั้งเหรอเก้าครั้งก็น่าจะสนุกนะหมุนได้อ่ะ level up ปึ๊บเรียบร้อย up ไปแล้วนะครับพวกเรามาเร็วพร้อมผจญภัยแล้วโอแกนี่ทำไมดาบเทพจังก็เติมสิโอ้โห โอ้โหแกนี่อะไรเนี่ยทักษะเราก็จะสูงนะครับเดี๋ยวค่อยอัพใหม่ก็ได้ตีแป๊บเดียวเองผ่าน wave แล้วดูดาบเทพดาบเทพฮึบนี่เจ้าพวก skibidi นี่สามตัวนี้ฉันจัดการเองมาเอาให้ถึงสิบนะ wave พวกเราฉันถึงสิบแน่นอนโอ้แกรดี้โอ้โหมีหนังสือด้วยข้างหลังโหดอะไรปานนั้นเนี่ยตอนนี้ wave ที่เก้าว้าวความฝันจะเป็นจริงแล้วพวกเรา นี่ไง wave ที่สิบโหตัวใหญ่เยอะมากนี่แหละนี่แหละนี่แหละลุมมันลุมมันอ่ะสามตัวนี้สามตัวนี้จัดการโอ้สบายสบายชิลมาทุกคนดูดูดาบแต่ละคนไม่ยอมกันจริงๆโอ้เลือดแกนี่ไหวไหมล่ะแกนี่เอ้ยแต่ว่ามันมีการเปิด auto ใช่ไหมต้องเสียมะ Robux อ๋อเสียนะครับเปิด auto เสีย Robux เดี๋ยวอัปเกรดเลือดก่อนเปิดเรียบร้อยเลือดเหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเจอ skill ฉันหน่อยปึ๊บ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 หมุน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 เป็นไงล่ะโอ้โหมี delay นะครับประมาณสามสิบวิได้เอาจึ๊บโอ้โหอยาก rebirth อีกจังเลย skill สวยมากพวกเราอัพเลือดก่อนอัพเลือดก่อนไม่ไหวโอ้โหอย่างนี้ถึง wave ห้าสิบสบายไหมเนี่ยโจมตีโจมตีโจมตีโอ้จะเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยว้าวไม่ไหว ตายแล้วโอ้โหหลังๆโจมตีหนักหน่วงเก้าสิบเก้า Robux นะครับลองซื้อดูอ๋อนี่ไงที่แกนนี่ซื้อ ตึง โอ้ได้ดาบใหม่ความแรงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะสวมใส่เลยนี่เหมือนแกรนนี่แล้วเห็นไหมแจ้ตาตะไปโดเรียนแบบแล้วหนังสือใส่ยังไงอะแกรนนี่เครื่องประดับเหรออ๋อนี่ไงมีเครื่องประดับนะครับแต่ครั้งนี้เราอยากจะอัพ skill เพิ่มเราต้อง rebirth อีกขั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ rebirth ใหม่ดีกว่าเพิ่ม rebirth ใหม่เรียบร้อยเราจะอัพ skill ได้นะครับเดี๋ยวนะอันบนก็อัพได้และอันนี้คือใช้เพชรสองร้อยเหรอได้เหรออ๋อนี่ไงเป็นสองอ๋อแล้วเราก็เลือกสายและอันนี้ก็สามารถอัพได้แต่ว่าเราต้อง rebirth ตอนนี้ไม่พอนะครับพอยไม่พอรับภารกิจก่อน กดยอมรับเรียบร้อยถ้าเราอยากจะได้ฮีโร่อ๋อจะมีบางตัวเสีย Robux นะครับทุกคนนี่อย่างตัวนี้ไม่เสียก็เอามาช่วยสู้ได้โอ้โหตัวนี้ พันหกร้อย มีถูกกว่านี้มะไหนขอดูซิมีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง วี ไอ พี แล้วก็ต่อสู้ auto เราไม่ใช้นะครับเออเราเอา slash เร็วมะฟันเร็วแต่ฮีโร่รู้สึกว่าเนี่ยซื้อไม่ได้ราคาแรงอันอื่นเราไม่แน่ใจนะเนี่ยถ้ากดเรียกปุ๊บกดไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องสะสมอะไรสักอย่างอ๋อแต้มฮีโร่ไม่พอโอเคงั้นเราไปลุยกันดีกว่าแกรนี่ลุยเลยฟึบฟึบฮึดจุดเออโอ้ยฟันเร็วกว่าเดิมรัวเลยทุกคนของแกรนี่ยังช้านะครับเห็นไหมอัพเลือดดีกว่าอัพเลือดรัวๆน่าจะไปได้ไกลนะถ้าอัพเลือดรัวๆอ๋อแกรนี่ระวังฉันมาช่วยแล้วนี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเลเวลยี่สิบเก้าเอา skill ไป จุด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 วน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 นี่แน่มาเราต้องแทงให้แกนี่แล้วเลือดเรายังเยอะอยู่เพราะว่าเราอัพเลือดแบบโอ้โหเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวฉันช่วยเองแกรนนี่นี่แน่แทงให้แกรนนี่นะครับแล้วแกรนนี่ซ้ำ โอ้โห ลูกน้องแกรนนี่โหดมากๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้เราอัพเลือดถึงยี่สิบเก้าแล้วทุกคนนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยแย่แล้วไม่ไหวแล้วสี่ โอ้โหเลือดเหลือสี่โอ้ตอนนี้เลือดไม่ไหวนะครับใช้ skill โอ้สุดท้ายเอายังไม่ทันใช้ skill เลย ก็จบแล้วอ่ะพอเราคุย quest ไปเรื่อยๆเราจะได้แต้มฮีโร่นะครับทุกคนนี่ครับเราต้องกดไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ขึ้นมาโอ้โหภารกิจต่อไปทำ wave ถึงสี่สิบนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้แต้ม skill ฮีโร่มาแล้วได้มาหนึ่งเราต้องเลือกนะครับว่าเราอยากได้อันไหนนี่ของเอ่อแกรนดี้นี่นาโลกนะครับเราเอานี่ดีกว่านักบวชได้มะแต้มหนึ่งอ่ะอ่านี่ไงได้แล้วน่าจะช่วยเรารักษาได้เอาไม่มีช่องว่างสำหรับอุปกรณ์ฮีโร่อ่างั้นแสดงว่าเราต้องถอด cameraman ออกนะครับใส่นักบวชเข้าไปมาแล้วนักบวชน่ารักสดใสเนี่ยนักบวชสวยกว่าฉันได้ไงดู <laughs> ให้เทียบกัน อ่าทุกคนปะเราไปลุยกันดีกว่า มาภารกิจเราต้องถึง wave สี่สิบนี่นักบวชคอยฮิวเนี่ยมีสายฮิวนะครับดูเอาให้ดูเป็นสีเขียวๆลากตามตัวเราอยู่อัพเลือดเหมือนเดิมนะครับให้เลือดเยอะๆเข้าไว้เอาให้ถึง wave สี่สิบพวกเราภารกิจเราต้องสำเร็จนี่แน่ว้าเจอพวกกองโจรแล้วโจมตีนี่นี่ ไม่ต้องห่วงมีสายฮิวอยู่โอ้โหสุดยอดนี่ครับเพิ่มเลือดนะครับมาเลยเอา skill ไปหมุนจุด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 ตีโดนไปซะแล้วก็ปล่อย skill ปึ๊บเอาไปซะ ปึ๊บเหลือแกรนดี้นะครับคูบอดี้ไปแล้ว มาตอนนี้ยังไหวอยู่ ช่วยแกรนดี้นี่ฟึบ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 อุ้ยอุ้ยอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกมี เอช พี คอยช่วยนะครับนี่ครับเลือดจะเด้งขึ้นมาสิบสอง สิบสองนะครับดูแกรนดี้เดี๋ยวฉันแทงเองฉันเพิ่มเลือดได้แกรนดี้ระวัง นี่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 ตีมันจึ๊บจึ๊บเอาแกรนดี้ไปเรียบร้อยเหลือเราหมุน ไม่รู้ว่าจะถึง wave สี่สิบหรือเปล่าตามภารกิจนะครับอันนี้แหละ wave ที่สี่สิบมาดูกันรอดไหมเนี่ยปึ๊บต้องใช้ skill แล้วนี่ชึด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 เฮ้ยเอาให้รอดได้นี่แหละเหลือสามตัวรอเลือดเด้งดีไหมเนี่ยอัพไปก่อนนะครับตัวฮิวดีมากๆทุกคนเลือดเด้งเลยเนี่ยเห็นไหมจึงๆแต่ว่าต้องปั๊มเลเวลให้เขานะครับไปเลย wave ที่สี่สิบผ่านแล้วโอ้โห อุ้ยเจอตัวใหม่ แต่ไม่ขนามือฉันนี่ฉันยังตีได้อยู่ไม่ได้นะอาจจะถึงห้าสิบเลยก็ได้ฮึบตีตีชุบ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 โอ๊ยไม่ไหวแล้วมันแรงมากๆนี่แหละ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  นั่นไง จบเลยแต่ไม่เป็นไรเราเออสามารถ rebirth ได้แล้วมา up skill ได้อะ level up นะครับเป็นสามแล้วแต่ว่าอันนี้ต้องใช้การ rebirth เยอะมากๆอ่ะตอนนี้เราได้ซื้อชาแมนไปนะครับก็คือสามารถดูดเลือดได้นะครับเมื่อเราสังหารศัตรูนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองแล้วมันต่างอะไรกับเพิ่มเลือดเมื่อกี้แต่น่าจะโหดกว่านะครับเพราะว่าใช้ Robux ในการซื้อแล้วก็อันต่อมาเดี๋ยวเราจะลองซื้อดาบตัวนี้ดูนะครับว่าจะไปถึงด่านที่ห้าสิบได้ไหมซึ่งใช้ Robux สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหราคาสูงมาก ปึง เด้งนี่ดาบอันใหม่โจมตีแปดร้อยสิบโอ้ดีดูแกจะตัดแต่ปีเดียวเติม Robux กราดี้ก็เติมเหมือนกันนี่นาอ่ะเครื่องประดับโอ้ยเราจะได้เครื่องประดับใหม่ด้วยเราไปลุยกันดีกว่าได้ปีกใหม่มาเร็วกราดี้ลุยกันเลยฟืบอ่ะเรามาดูความแรงดีกว่าดูโอ้โห critical ไปพันสามทุกคนมาที่ wave ที่สี่สิบเอ็ดแล้วโอ้ไวสุดๆเลยนะครับดูซิว่าจะถึงห้าสิบไหมมาเจ้าชาแมนก็เชื่อมต่อกับเราอยู่นะครับนี่เห็นไหมเหมือน เอช พี เลยทุกคนแล้วพอตีเราเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแบบว่าเครื่องประดับอลังการมากนะครับตอนนี้เราอัพ เอช พี มาถึงห้าสิบแปดแล้วเลเวลห้าสิบแปดเอาไปห้าสิบเก้าเลยแกรดี้บอกอะไรเนี่ยโหดสุดๆไปเลยยังไม่เจอบอสนะครับหวังว่าจะมีบอสตอน wave ที่ห้าสิบเราสามารถ reset ได้นะถ้าเกิดอัพ status ผิดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ มามาลุ้นกัน wave ที่ห้าสิบจะเป็นอะไรมาเลยอุ้ยเจอบอสด้วยนั่นไงโอ้ถือขวานนะครับเจอกันหน่อยไปปุ๊บปุ๊บไฟกันเรียบร้อยเย้ พิชิตโลกหนึ่งได้เดี๋ยวหมายความว่ายังไงงั้นแสดงว่าต้องมีโลกสอง warp เหรอตรงนี้เหรออ๋อต้องปลดล็อกนะครับใช้เพชร สองหมื่น มาโลกสองได้ไหนลองดูซิปึ๊บอ๋อนี่ไงมาโลกสองนะครับแล้วก็รับภารกิจกดยอมรับไหนขอเข้าไปดูหน่อยซิว่าจะมีอะไรอ่ะเนี่ยมาโลกสองแล้วโอ้ยเหมือนฝูงซอมบี้เลยหรือสลามก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะขอตัวลาไปก่อนละ ไปตีพวกซอมบี้สลามก่อน